หน้าฝนแบบนี้อย่าปล่อยให้บาเหม็นอับนะคะ แต่หมิวไม่กลัวเรื่องเหม็นอับหรอกค่ะ และนี่ก็คือ Wacoal Cool Innovation บราสวมหัว ใส่สบายไม่อับชื้น เนื้อผ้าเนียนนุ่มลื่นผิวด้วยเส้นใยไนล่อน ฮัลโหลหมิวเองค่ะ ข้างนอกเนี่ยฝนตกหนักมาก นี่ก็เพิ่งวิ่งหนีฝนมานะคะ แต่หมิวไม่กลัวเรื่องเหม็นอับหรอกค่ะ เพราะว่าหมิวเนี่ยใส่บราจากวาโก้ค่ะ บราที่ช่วยระบายอากาศได้ดี ลดการอับชื้น ระงับกลิ่น บอกเลยนะคะว่ามันเลิศมันจึ้ง เหมาะกับหน้าฝนแบบนี้สุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ Wacoal Cool Innovation บราสวมหัว นวัตกรรมพิเศษด้วย Bonding 3D รีดด้วยความร้อน เนียนเรียบไร้ริ้วรอย คอเสื้อเป็นแบบ T-curve free cut ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังทำให้ไม่ม้วนไม่ลุ่ย ยืดหยุ่นแถมยังมีฟองน้ำเพิ่ม Push Up and Volume Up ให้อกสวยแล้วก็ดูอวบอิ่ม ฟองน้ำเจาะรูระบายอากาศ ใส่สบายไม่อับชื้น เนื้อผ้าเนียนนุ่มลื่นผิวด้วยเส้นใยไนล่อน และนี่ค่ะ Mix and Match กับเสื้อผ้าได้เลย ใส่บรา Cool Innovation ตัวเดียวแล้วก็สวมเสื้อทับแบบนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญ Wacoal Cool Innovation วัตถุดิบของเขาเนี่ยเป็น Eco Friendly เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งต่อให้ลูกค้าทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันดูแลโลกร่วมกันค่ะ หน้าฝนแบบนี้อย่าปล่อยให้บาเหม็นอับนะคะ สนใจสีไหนรีบไปตำกันด่วนๆค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเหมาให้หมดเลยทั้ง 4 สีนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับ Wacoal Uncensored บ๊ายบาย